ในวันนี้นะครับผมว่าโทนไฮไลท์หลักๆของหุ้นตัวเดียวในบ้านเราเลยเนี่ยว่าจะพยุงดัชนีบ้านเราอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยโทนไฮไลท์คงไปอยู่ที่ตัว DELTA ตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่า domestic play เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไฟแนนซ์ค้าปลีกอสังหาผมว่าไม่สามารถที่จะประคอง SET Index ได้มากนักนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยโทนมันจะไปอยู่ที่ตัว DELTA นะครับโดยคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ DELTA ได้มีการรายงานผลประกอบการนะครับต้องบอกว่า DELTA ได้มีการรายงานผลประกอบการกำไร Q2 ออกมาทำ Record High ระดับ 5,900 ล้านนะครับซึ่งถือว่าสูงกว่าที่ประมาณการไว้อย่างมีนัยสำคัญนะครับเราประมาณการคือมันจริงมันมี Extra กับมี Core ด้วยนะแต่ว่าถ้าเรานับเฉพาะ เอากำไรสุทธิเลยเนี่ย 6,600 นะบวกขึ้นมา 41% year on year 52% Q on Q นะครับก็ต้องบอกว่า beat จากที่ประมาณการไว้เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่ว่า core operation ก็โตดี 56% Q on Q 34% year on year ก็ยังถือว่าต้องค่อนข้าง beat พอสมควรอยู่เพราะว่าอย่างนักวิเคราะห์นะครับอย่างน้องทันแล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณการไว้ 4,000 ปลายๆ 5,000 ต้นๆนะครับแต่ว่าออกมาเนี่ย 6,600 นะครับถือว่า beat มาพอสมควรนะครับถามว่ารอบนี้ beat ยังไงคือรอบนี้รายได้ไม่ได้ dip ไปถ้าใครจำได้ผลกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราเคย call ไว้นะครับว่ารายได้ Q2 อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะครับแต่ให้ดู margin ใน Q2 แล้วรายได้ใน Q3 จะฟื้นนะครับปรากฏ DELTA เป็นตัวแรกที่ออกก็ออกแบบนั้นเลยนะครับก็คือรายได้อาจจะไม่ได้โตแรงมากนะครับเพิ่มขึ้น 11% นะครับ year on year 6.8% Q on Q อยู่ที่บริเวณประมาณ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐรายได้ไม่ได้โตแรงมากแต่ที่สำคัญเลยคือไอ้ตัว margin เนี่ยแหละนะครับสูงกว่าที่คาดการไว้เกือบ300 basis point คาดการไว้ 24% ออกมา 27% นะครับโดยหลักๆเลยเป็นการฟื้นตัวในหลากหลายกลุ่มธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของยอดขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data Center อันนี้ก็โตดีนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยในการแบบเติบโตแรงมากนะครับปรากฏว่าก็ยังดูดีกว่าที่คาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ต้องบอกได้เลยว่ารายได้โตค่อนข้างโอเคแต่อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ไอ้ gross margin เนี่ยในหลากหลายธุรกิจของเขาเนี่ยโอ้โตดีกว่าที่คาดการไว้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าmargin เพิ่มขึ้น 3.5% year on year ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณประมาณ 27% ซึ่งถือว่าทำระดับสูงสุดนะครับ นับตั้งแต่ในช่วงไตรมาส 2 ปี 2020 อะตอนนั้นที่ DELTA แบบพีคๆเลยตอนโควิดอะนะที่ PE ขึ้นไปประมาณ 70-80 เท่าอะนะครับก็บอกว่า margin เนี่ยทำกลับมาได้ระดับนั้นแล้วนะที่บริเวณประมาณ 27% นะครับนี่คือเรื่องแรกก่อนนะ เรื่องที่2นะครับในฝั่งของตัวรายได้ New High ไปแล้ว เมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2020 ที่ตอนนั้นโหทุกคนแบบโหถาโถมเข้าไปใน DELTA มากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันได้ประโยชน์เดียวกันกับค่าบาทที่อ่อนด้วยในช่วง Q ถัดมานะครับก็ต้องถือว่าภาพรวมในลักษณะของ Fact Q2 โตขึ้นมาค่อนข้างดี ในขณะเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็ต้องบอกว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกอีกนะขนาดไตรมาส2เนี่ยทำ New High นะแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก โดยเฉพาะการเติบโตของธุรกิจ Data Center และ Power Solution นะครับที่ต้องบอกว่าลองลงทุน CAPEX มานาน แล้วก็อย่างที่ทุกคนพอทราบว่า Q3 เนี่ยบริษัทหนึ่งใน Magnificent Seven ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการเปิดตัวชิป AI ใหม่ตัวหนึ่ง ซึ่งบางคนก็คาดการณ์ว่า DELTA เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์และออเดอร์เนี่ยจะมาลงใน Q3 ซึ่งไอ้ margin ตรงนี้มันดีกว่าธุรกิจอื่นๆ อย่างมีนัยสำคัญ Margin มันขย margin มันดีกว่าค่าเฉลี่ยแบบ 5-10%ขึ้นไปเลยสำหรับธุรกิจใหม่ตรงนี้ ทุกคนก็เลยคาดว่าจะรอดูว่า Q3 จะทำ Record High ต่อเนื่องจาก Q2 ได้ไหม ซึ่งเราคิดว่าทำได้ เราคิดว่ากำไร Q3 มีโอกาสสูงมากที่จะเกิน 5,900 ล้านขึ้นไป ซึ่งตอนนี้นักวิเคราะห์กำลังจะมีการไล่ปรับประมาณการอยู่ ซึ่งบ่ายวันนี้จะมีการประชุม DELTA แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอนะครับเราดูทรงแล้วเนี่ยเราดักไปเลยคือเราเลือกที่จะมีการปรับประมาณการกำไรในปี 6 ในปี 2024 ถึงปี 2026 เนี่ย2 3 ปีนี้ขึ้นประมาณ10โทษนะขึ้นมาประมาณ 6-15%ตามลำดับ นะครับเราคิดว่าดูทรงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรอนะครับเราปรับประมาณการขึ้นเลย นะครับนี่คือประมาณการใหม่ของเรากำไรปีนี้ปรับขึ้นจาก 20,200 เป็น 23,800 นะครับประมาณ 17% แล้วปีถัดไป 5% ตามลำดับนะครับก็คือเราคาดการณ์ว่าไอ้ธุรกรรมตรงนี้น่าจะเป็นตัว push นะครับราคาหุ้นในระยะสั้นๆตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็เลือกมีการที่จะมีการปรับประมาณการนะครับตัว target price นะครับจาก 95 บาทเดิมของเราขึ้นเป็นประมาณ 120 บาท นะครับเรามีการปรับประมาณการขึ้นนะครับแล้วก็ ดูจากทรงแล้วเนี่ยคือผมใช้คำว่าต้องยอมรับก่อนว่าในช่วงที่ผ่านมาเรา call กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มาตลอดทางที่ผ่านมาแต่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจาก sentiment play หุ้นต่างประเทศที่ผมมองว่ามันจะพักฐานเราก็เลยมองว่าเราแนะนำว่าอย่าเพิ่งไล่นะครับตรงบริเวณเลย 95 บาทขึ้นไปซึ่งมันก็มีการปรับตัวลงมานะครับจากระดับบริเวณประมาณสัก 97 บาทลงไปอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ 89 บาทนะครับแต่ว่าโหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะผมมองว่าวันนี้เปิดมาต้องเกิน 100 มีโอกาสสูงที่จะเกิน 100 สูงมากนะครับเพราะว่างบมันดีจริงนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราดูจากผลประกอบการ Q2 ที่ New High แล้วนะครับหุ้นต่างประเทศผมถ้าใครผมอันนี้ผมบอกว่าหุ้นต่างประเทศที่ผมบอกว่ากลุ่ม tech เรามาระวังการพักฐานเพราะผมเชื่อว่า margin price in ไปแล้วแล้วปรับต่อไม่ได้แต่ DELTA ผมใช้คำว่า sentiment ไม่ได้ดีผมใช้คำนี้ก่อนนะว่า sentiment ในตลาดต่างประเทศที่เป็นกลุ่ม tech ผมใช้คำว่ามันเป็นการปรับฐานอยู่แต่ DELTA ดูทรงแล้วนักวิเคราะห์ปรับประมาณการขึ้นและผมเชื่อว่าเช้าวันนี้บางโบกอาจจะปรับเหมือนเราเลยบางโบกอาจจะรอบ่ายนี้ก่อนนะแต่ผมเชื่อว่าโทนเนี่ยคือบีบให้ปรับ นะครับแล้ว Q3 confirm ว่าดีกว่า Q2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าก็ดูจากทรงนะครับ เราชื่นชอบกลุ่มนี้ แล้วก็หลาย ๆ อย่างใกล้เคียงกับที่เราประมาณการไว้คือ Q2 รายได้ไม่โตแต่ margin ดีมาก Q3 margin โตต่อโตต่อนะครับและ domestic play อย่างที่ผมบอกไปคือเลี่ยงยิ่งโดยเฉพาะถ้าปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้นนะ DELTA จะเป็นหลุมหลบภัยเลยนะใน2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะครับแต่ยอมรับราคาในช่วงที่ผ่านมา มันดีจนผมรู้สึกว่าผมยังไม่กล้าไล่ ก็ไล่จาก 70 เราอัปเกรดจาก 70 ขึ้นมา 95 แต่ผมบอกให้เบรกก่อน แต่วันนี้ผมก็ต้องบอกว่าคนที่ขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับหรือคนที่กำลังจะรอซื้อ ผมเชื่อว่ามันถูก force ให้หน้าหุ้นมันจะไหลตัวเดียวเลยวันนี้และอาจจะดึงขึ้นมาอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาทั้งแผงได้นะครับก็โดยสรุปในฝั่งตัวกลยุทธ์ผมก็ต้องแนะนำว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ต้อง go with the flow นะครับ go with the flow ไปนะครับนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆเพราะว่าผมดูจากทรงแล้ว earning Q3 ถ้า earning Q3 ไม่โตเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่า Q2 ไม่ต้องไล่แล้ว แต่ถ้า earning Q3 ผมดูทรงว่ามันมีโอกาส beat 5,900 อีกอ่ะก็ต้องยอมรับว่าก็ต้อง go with the flow ไปแล้วใครมีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นผมบอกว่าเฮ้ยถือต่อนะแต่อย่าเพิ่ง follow buy ต่อ ผมว่าถือต่อเลย ใครมีแล้ว take ไปแล้ว1ใน3นะครับบางคนอาจจะใช้กลยุทธ์ว่าเฮ้ยคุณบอมเคยบอกว่า 2 สัปดาห์ก่อน 3 สัปดาห์ก่อนตอนหุ้นอเมริกาตอน NASDAQ peak ๆผมบอกว่าให้ลดสัดส่วนไป 30%นะฮะใครเอากลยุทธ์ตรงนี้มา take กับหุ้นกลุ่ม tech บ้านเราโดยเฉพาะในฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมมองเหมือนเดิมว่าอ่ะคุณก็ take ไปส่วนหนึ่งแล้วก็ถือส่วนหนึ่งที่เหลือไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมวางกลยุทธ์ผมจะไม่สามารถทราบว่าคุณมีไม่มีหุ้น คุณมีแล้วคุณขายไปเท่าไหร่ หรือคุณมีแล้วคุณทนถือมา แต่ถ้าดูทรงแล้วผมว่า DELTA อาจจะเป็นหลุมหลบภัย ในหุ้นในระยะสั้นๆ ตรงนี้ได้นะครับก็ sentiment อาจจะไม่ได้ไปแรงเหมือนเดิม เพราะว่า sentiment อาจจะเจอหุ้นต่างประเทศกดแต่ fundamental มัน support นะเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็อาจจะไปต่อได้นะครับอ่ะ นั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับในระยะสั้นๆตรงนี้ <coughs> นะครับ